พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน 2024 ระลึกถึงนักบุญอันตนแห่งปาดัวพระสงฆ์และนักปราชญ์ บทอ่านจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่ 1 ในครั้งนั้น เอลียาทูลกษัตริย์อาคาบว่า ขอเชิญเสด็จไปเสวยพระกยาหารเถิด ข้าพเจ้าได้ยินเสียงฝนใหญ่กำลังมาแล้ว กษัตริย์อาคาบเสด็จไปเสวยพระกยาหาร เอลียาก็ขึ้นไปบนยอดเขาคาเมน ก้มลงกับพื้น ซบหน้าลงระหว่างเขาทั้งสอง เขาสั่งผู้รับใช้ว่า จงขึ้นไปมองทางทะเล เขาก็ขึ้นไปมองแล้วพูดว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย เอลียาสั่งให้เขากลับไปมอง7 ครั้ง ครั้งที่7ผู้รับใช้แจ้งว่า ข้าพเจ้าเห็นเมฆก้อนเล็กๆ เหมือนกับฝ่ามือคน กำลังลอยขึ้นจากทะเล เอลียาสั่งเขาว่า ไปทูลกษัตริย์อาคาบ ให้ทรงเทียมราชรถ และเสด็จลงไป ก่อนที่จะทรงติดฝน ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็มีเมฆมืดครึ้ม ลมพัดแรง แล้วฝนก็ตกหนัก กษัตริย์อาคาบเสด็จขึ้นราชรถ กลับไปเมืองยิศเรเอล พระอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาเหนือเอลียา เขาดึงเสื้อขึ้นคาดสะเอวไว้ วิ่งนำหน้ากษัตริย์อาคาบจนถึงเมืองยิศเรเอล พระวรสารบุญมาธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าความชอบธรรมของท่านไม่ดีไปกว่าความชอบธรรมของบรรดาธรรมาจารย์และชาวฟาริสีแล้ว ท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย ท่านได้ยินคำกล่าวแก่คนโบราณว่าอย่าฆ่าคน ผู้ใดฆ่าคนจะต้องขึ้นศาล แต่เรากล่าวแก่ท่านว่า ทุกคนที่โกรธเคืองพี่น้องจะต้องขึ้นศาล ผู้ใดกล่าวแก่พี่น้องว่าไอ้โง่ ผู้นั้นจะต้องขึ้นศาลสูง ผู้ใดกล่าวแก่พี่น้องว่าไอ้โง่บัดซบ ผู้นั้นจะต้องถูกปรับโทษถึงไฟนรก ดังนั้น ขณะที่ท่านนำเครื่องบูชาไปถวายยังพระแท่น ถ้าระลึกได้ว่าพี่น้องของท่านมีข้อบาดหมางกับท่านแล้ว จงวางเครื่องบูชาไว้หน้าพระแท่น กลับไปคืนดีกับพี่น้องเสียก่อน แล้วจึงค่อยกลับมาถวายเครื่องบูชานั้น จงคืนดีกับคู่ความของท่าน ขณะที่กำลังเดินทางไปศาลด้วยกัน มิฉะนั้น คู่ความจะมอบท่านแก่ผู้พิพากษา และผู้พิพากษาจะมอบท่านให้ผู้คุม ซึ่งจะขังท่านในคุก เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ท่านจะออกจากคุกไม่ได้ จนกว่าท่านจะชำระหนี้จนเศษสตางค์สุดท้าย ข้อคิด ความชอบธรรมหมายถึงการกระทำกิจการที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า ความชอบธรรมของศิษย์พระเยซูเจ้าแตกต่างจากความชอบธรรมของบรรดาธรรมาจารย์และชาวฟาริสี ซึ่งเน้นการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติอย่างเคร่งครัด แรงจูงใจในการดำเนินชีวิตของพวกเขา จึงเป็นแรงจูงใจที่มาจากกฎเกณฑ์ ความปรารถนาเดียวของพวกเขาคือ การปฏิบัติตามธรรมบัญญัติเท่านั้น แนวคิดนี้อันตราย และเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง ต่อการบรรลุถึงความชอบธรรมที่ดีกว่า ซึ่งพระเยซูเจ้าทรงเรียกร้องจากเราแต่ละคน แรงจูงใจในการดำเนินชีวิตของเราต้องเป็นแรงจูงใจที่มาจากความรัก ซึ่งเป็นหัวใจของธรรมบัญญัติทั้งหลาย ความปรารถนาเพียงอย่างเดียวของเราคือ การแสดงความกตัญญูต่อความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ผ่านทางพระเยซูเจ้า ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2024